ไว้ให้เราได้เห็น
โอ้หัวชน
<laughs>
ดีหมวกนี่มันดีมากเลย
ใช่ครับ หมวก safety สำคัญมากๆครับ
ใช่
เมื่อกี้ถึงบอกให้พี่หลุยแกใส่หาหมวกใส่
ใช่อันตรายอ่ะถ้าไม่มี
เดี๋ยวรออาจารย์แป๊บนึง เออ มีนักดำน้ำที่เข้ามาดำน้ำในถ้ำนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่าข้างล่างเนี่ยดำลงไปก็เหมือนข้างบนนี่แหละ แต่ว่ามันแค่อยู่ในน้ำมันเคยมีหินงอกหินย้อย
อ๋อ
ตอนนี้มันก็ยังเป็นเหมือนเดิม
อืม
แต่แค่มันอยู่ใต้น้ำแต่เขาก็ดำน้ำแบบเนี่ยดำไปอย่างเงี้ย ปึ๊บไปเรื่อยๆใช่ครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เขาก็หลบหลบเหมือนเราค่ะ
ใช่ครับ ตรงนี้ระวังหัวชนด้วยนะครับ เรามาถึง ไฮไลท์ของทริปนี้แล้วครับผม
ที่ว่าเห็นที่ว่าเด็กมาถ่ายรูปที่เห็นในเพจอ่ะที่มีเด็กเด็กจีนหรือสักอย่างมานั่งถ่ายรูปใส่เกงขาสั้นอ่ะ
ที่นี่ เอา
อ๋อใช่อันนี้แหละอันนี้แหละที่ว่าเห็นเด็กมานั่งนั่งอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่
เด็ก เด็กก็ปีนขึ้นมาได้อยู่เนาะ
อ๋อใช่ใช่ครอบครัวนั้น
เขามากับพ่อแม่ใช่ไหมเป็นคนจีนหรือคนอะไรสักอย่าง
ใช่ครับ เป็นคนไทยครับผม
อ๋อ
พาลูกๆเขามาเรียนรู้ครับ
อืม เขาใส่ขาสั้นมาแขนสั้นเลยนะ
ใช่ครับ
สวยจริง สวยมาก ที่น้ำเป็นสีฟ้านี่เพราะอะไรอะแร่ธาตุ
เป็นสีของน้ำจริงนะครับ
อ๋อสวย
บางคนหาว่าเราเอาสีมาใส่ในน้ำ จริงๆเป็นสีของน้ำจริงเราแค่เอาไฟฉายมาขับให้เห็นชัดขึ้นแค่นั้น เป็นแร่ธาตุครับผม น้ำลดเยอะมาก
น้ำลงเยอะแล้ว
อันนี้น้ำลดเหรอคะ
นะปกตินั้นจมแล้ว
อ๋อ
หัวโมงตรงกลางอ่ะ
ตรงที่เรายืนเนี่ยเป็นน้ำ
จมน้ำ
อ๋อตรงนี้ก็น้ำหมดเลย
นะน้ำจะขึ้นข้างบน
อ๋อ
นี่ขนาดฝนตกน้ำปีนี้มันเขาไปทำหินนะ
อ๋อ
ระเบิดหินอยู่ปลายทางแล้วดูดน้ำทิ้ง
แล้วนี่น้ำมาจากใต้ดินหรือน้ำอะไรคะอ๋อ
ครับ มันมาจากข้างบนด้วยแล้วใต้ดิน ปกตินี่น้ำหมดเลยตรงนี้ตรงนี้จมน้ำหมดเลย
อ๋อรอบๆนะคะ
เนี่ยคนมาทำพิธีเนี่ย
อาจารย์นี่ลอยมาแล้ว
ใคร นะนั่นนะ นั่นนะ
อ๋อนี่เขาทำพิธีอย่างนี้เหรอคะ
ครับเอาเทียนมาหยดให้แล้วก็เทียนเนี่ยทำให้ขึ้นหลัก
ผมไล่ไปแล้วนะ
นั่นสิ อืม
หนึ่งสาม
สวยขนาดนี้
แจ้งไปแล้วทั้งนั้นแหละก็ไม่ฟัง
อืม
ต้องหาเจ้าหน้าที่มาจับ
ต้องมีคนเฝ้าหน้าถ้ำ
มันผิดพรบถ้ำ